สวัสดีค่ะ พี่หมอนพาแซบค่ะ วันนี้ก็พี่หมอนจะพามาทำนะคะ วิธีทำกระชัง ปิดฝาหม้อฝาถังฝาโอ่งได้หมดเลยค่ะ จะพามาทำนะคะ อันนี้คืออันที่ทำเสร็จแล้วค่ะ ว่าพามาดูว่าจะทำตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีล้วงด้วยใส่ปลาขังปลาที่เราเลี้ยงปลาปิดเงี้ยกันมด กันนกกันอะไรได้หมดค่ะ ปิดกันไม่ให้นกมากินปลา ปิดได้ทุกอย่างค่ะ ปิด ไปชมกันเลยค่ะ นำเชือกมาเส้นหนึ่งค่ะ ประมาณครึ่งวานะคะ แล้วก็เอามาผูกติดกับไม้ ขออนุญาตใช้เท้านะคะ ใช้เท้าเหยียบค่ะ
มัดไม้อันที่หนึ่งนะคะ มัดอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็มัดไม้อันที่สอง แล้วก็ทำการผูกทำการมัดค่ะ ดึงแน่นๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวขาดค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็วกไปค่ะ เนี่ยคล้องเข้าคล้องค่ะคล้องแบบนี้ค่ะคล้อง ฝั่งนี้ก็คล้องเหมือนกันค่ะ คล้อง แล้วก็มัดค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ40รอบค่ะ เดี๋ยวถึง40รอบเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
40ค่ะทุกคน นี่รอบที่40ค่ะ มัดให้เรียบร้อย นี่ เป็นแบนๆแบบนี้ดูซิว่ามันจะออกมาเป็น แบบนี้ได้ยังไงนะคะ นี่ มันจะ โอ้แน่นเลย แน่นเลย แน่นเลย นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เป็นอย่างนี้แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ถักต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้ตาต่อไปค่ะ เอาตาต่อไปอย่างนี้ค่ะ งัดขึ้นมา กดไว้นะคะ กดตรงนี้ แล้วก็ดึงไอ้ตรงนี้ค่ะ ดึง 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 นี่ค่ะ เขาก็จะล็อกของเขานะคะ ใช้นิ้วกดไว้ งัดขึ้นมาค่ะ งัดขึ้นมา แล้วก็อย่างนี้ดึง ทุกคน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่จ้าทุกคน พี่หมอนก็เอาหนังยางนะคะ หนังยางร้อยเข้าไปใส่ตรงขอบค่ะ เอาหนังยางใส่เข้าไปตรงขอบนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน มาเราไปดูมาดูกันค่ะว่ามันจะพอดีไหมคะ นี่จ้าทุกคนเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย นี่เปิดล้วงตรงนี้ก็ได้จ้า เดี๋ยวก็รูดแบบนี้ค่ะ นี่จ้า สบายมาก ถ้าถูกใจคลิปนี้พี่หมอนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า